จุดใหญ่ยังอยู่ที่ภาคอีสานแต่จริงๆพบหลายภาคนะคะที่อีสานเป็นจุดใหญ่ที่พบเพราะหนึ่งพบการระบาดก่อนก่อนกระจายไปยังภาคอื่นแล้วตอนนี้ที่บอกว่าวิกฤตเพราะว่าวัคซีนยังไปไม่ถึงเหมือนกันค่ะวัคซีนลัมปีสกินที่เราพูดกันบทบาทที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือปศุสัตว์อาสา
ครับ อืม ครับ อืม
ไม่ใช่มีเฉพาะอสมอาสาสมัครสาธารณสุขนะคะ
ครับ
วงการปศุสัตว์ก็มีปศุสัตว์อาสาเข้าไปเป็นกลไกสำคัญในการช่วยเฝ้าระวังโรคค่ะ คุณผู้ชมคะพูดถึงลัมปีสกินนี่เป็นโรคที่สร้างความเจ็บปวดให้กับเกษตรกรในหลายพื้นที่นะคะลัมปีสกินไม่ใช่โรคประจำถิ่นของไทยแต่เป็นโรคประจำถิ่นที่เกิดขึ้นในแอฟริกาเราเพิ่งพบการระบาดของลัมปีสกินในไทยช่วงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาพิกัดแรกที่พบและมีรายงานการระบาดอยู่ในพื้นที่อำเภอพนมไพรที่จังหวัดร้อยเอ็ดจากร้อยเอ็ดก็มีหลายๆจุดในพื้นที่ภาคอีสานนะคะจากนั้นลองดูอีกภาพกราฟิกหนึ่งที่จะทำให้คุณผู้ชมเห็นการระบาดของลัมปีสกินกระจายจากภาคอีสานไปยังจุดอื่นๆมีนาคมจะพบว่าพบการระบาดส่วนใหญ่ในภาคอีสานจากนั้นเมษายนเริ่มกระจายมาแล้วค่ะภาคกลางภาคใต้บางส่วนพฤษภาคมกระจายกลางใต้ขึ้นไปเหนือด้วยนะคะจากนั้นมิถุนายนในขณะนี้จะพบว่าการระบาดนั้นขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆภาพตรงนี้มันแปลว่าลัมปีสกินยังคุมการระบาดไม่ได้นะคะ ไปดูอีกภาพหนึ่งเป็นข้อมูลล่าสุดของสมาคมสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มสัตว์เคี้ยวเอื้องเขาพบว่าตอนนี้กระจายไปแล้วสี่ภาค อีกภาพหนึ่งนะคะคุณผู้ชมจะเห็นภาพการกระจายตัวของลัมปีสกินสี่ภาคก็คือเหนือใต้กลางอีสานพบการระบาดทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งนอกจากนี้นะคะจุดพิกัดที่เป็นสีแดงอีกภาพหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะทีมงานเพย์อีกภาพได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะเห็นพิกัดที่เป็นสีแดงนั่นคือจุดที่พบการติดเชื้อแล้วเชื้อที่ว่าคือลัมปีสกินนะคะส่วนสีชมพูหรือสีแดงอ่อนเนี่ยเป็นพิกัดที่พบวัวควายต้องสงสัยอาการว่าอาจจะติดลัมปีสกินแต่โดยรวมทั้งหมดนี้ก็เรียกได้ว่า เกือบจะทั้งประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมที่พบการระบาดของลัมปีสกินค่ะวัวควายที่เกษตรกรเลี้ยงกันเนี่ยหนึ่งตัวมูลค่าหลักหมื่นนะคะบางตัวอาจจะมูลค่าหลายหมื่นบาทดังนั้นเมื่อวัวควายหนึ่งตัวตายไปเนี่ยก็เรียกว่าสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรไม่น้อยค่ะดังนั้นบ่ายนี้ดิฉันชวนคุณผู้ชมเช็คพิกัดหนึ่งนะคะที่บ้านดินจี่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์จุดนั้นเป็นพิกัดจังหวัดลำดับต้นๆที่มีการประกาศเขตโรคระบาดลัมปีสกินดิฉันอยู่ในซูมกับคุณวัฒนชัยหาหิโรนะคะพี่วัดเนี่ยลาออกจากงานประจำแล้วกลับไปอยู่บ้านเลี้ยงวัวกว่าหกสิบตัวพี่วัดอยู่ในสายได้ยินเสียงแฟงชัดเจนนะคะ
ได้ยินครับ
ค่ะมือนี้อายอยู่ใส่นอเนี่ย
มื้อนี้อยู่บนเขาครับขึ้นมาเลี้ยงงัวครับ
ค่ะจักโตละอายที่เลี้ยงกันตรงนี้ล่ะ
อ่าเฉพาะคอกของผมมีประมาณหกสิบครับแล้วก็มีคอกของญาติข้างๆกันมาอีกสองคอกร่วมกันประมาณร้อยกว่าตัวครับ
โอ้โหร้อยกว่าตัวอันนี้เฉพาะสองคอกนะคะคุณผู้ชมต้องถามพี่วัดต่อว่าสถานการณ์ลัมปีสกินในพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะพี่วัด
ตอนนี้ ถือว่าอยู่ในระดับอยู่ตัวแล้วครับเพราะว่า เริ่มจากที่มีการระบาดมาเนี่ยก็ตอนนี้เข้าเข้าเข้ามาอยู่ในระดับช่วงที่ว่าการระบาดเนี่ยหยุดชะงักแล้วครับ แต่ว่าก็ยังมีสัตว์ที่ติดและยังไม่หายอยู่ครับ
ค่ะค่ะหยุดชะงักในความหมายของพี่วัดหมายถึงว่ามันติดกระจายเต็มไปหมดแล้วอย่างนี้เหรอคะพี่วัด
ใช่ครับคิดว่ามันน่าจะติดกันจน จน เกือบจะทั่วแล้วครับแต่ว่าตัวที่แสดงอาการเนี่ยก็คือมันเริ่มแสดงอาการก่อนแล้วครับแล้วทีนี้ไอ้ส่วนที่มันแข็งแรงมันก็ยังไม่แสดงอาการครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือมันก็จะเหลือเฉพาะไอ้ตัวที่มันยังรักษาไม่หายครับ
อืมทีนี้สถานการณ์ของลัมปีสกินที่เกิดขึ้นมันซ้ำเติมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้างคะ
โอ้ ซ้ำเติมเยอะอยู่ครับเพราะว่า ตอนนี้วัวควายของพี่น้องก็ขายไม่ได้ครับราคาก็ตกครับแถมยังต้องมาเสียค่าใช้จ่าย ค่ารักษาโรคลัมปีสกินค่ายาป้องกันครับ แล้วก็เสียเวลาในการทำงานต้องมาดูแลรักษามันอีกหลายเรื่องอยู่ครับ
ค่ะคือต้นทุนเพิ่มต้นทุนที่ว่าในการป้องกันในการรักษาเนี่ยมีอะไรบ้างคะพี่วัดที่ตอนนี้ชาวบ้านทำมาตรการป้องกันกันเองอะค่ะ
ตอนนี้ที่ชาวบ้านทำ ช่วยตัวเองได้ก่อนตอนนี้ก็คือจะเป็นการป้องกันเบื้องต้นครับก็จะมีเป็นพวก ฉีดพ่นคอกครับฆ่าเชื้อไล่ยุงไล่แมลงแล้วก็เป็นพวกฉีดยา ที่เป็นยาฆ่าพยาธิถ่ายพยาธิป้องกันสัตว์ ที่เป็นเหลือบไรที่เป็น อาหารนำโรคอะครับ
ค่ะค่ะต้นทุนสักเท่าไหร่พี่วัดที่ต้องจ่ายเพิ่มตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ก็ทำได้ประมาณ ถ้าเป็นคอกใหญ่ๆหน่อยเนี่ยก็ประมาณหลักสองสามพันนะครับแต่ถ้าเป็นคอกที่ไม่มากก็ก็อยู่หลักพันอยู่ครับเอ่อ ก็ตามลำดับขึ้นไปครับ
ค่ะเอาละค่ะเป็นกำลังใจให้กับพี่วัดแล้วก็เกษตรกรที่นั่นด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่วัดนะคะขอบคุณพี่วัดมากค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะพี่วัด Facebook Live แล้วก็ซูมกับเรานะคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะจะเห็นว่าสถานการณ์ของโรคตอนนี้เนี่ยใช้คำว่ามันมันติดไปหมดแล้วจนจนไม่รู้จะติดอย่างไรแล้วนะคะบางตัวแสดงอาการบางตัวไม่แสดงอาการนะคะทีนี้ลองดูมาตรการช่วยเหลือกันหน่อยนะคะที่ฉันต้องใช้คำว่ามาตรการเตรียมการช่วยเหลือเกษตรกรต้องใช้คำว่าเตรียมการเพราะมันดูเหมือนมีประกาศออกมาแต่เท่าที่ได้คุยกับพี่วัดและเกษตรกรหลายๆท่านบอกว่ายื่นเอกสารกันไปหมดแล้วแต่เงินยังไม่ถึงมือเลยนะคะมาตรการที่ว่าเนี่ยทางภาครัฐจะชดเชยตามจริงแต่ว่าไม่เกินรายละสองตัวชดเชยตั้งแต่ หกพัน บาทถึง สองหมื่นสองพัน บาทตามช่วงอายุของสัตว์ที่เลี้ยงและล้มตายไปนะคะเกษตรกรที่เดือดร้อนทำอย่างไร ยื่นเอกสารไปปรึกษากันได้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือว่าสำนักงานปศุสัตว์ใกล้บ้าน สถานการณ์ลัมปีสกินตอนนี้ดิฉันต้องขีดเส้นใต้คำว่ายังคุมไม่ได้นะคะยังคุมไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าดูเหมือนภาพรวมมันมีแนวโน้มที่อาจจะดีขึ้นนะคะแต่ไอการที่มันยังคุมไม่ได้ด้วยวัคซีนที่ไม่พอไปไม่ถึงด้วยเนี่ยค่ะบทบาทสำคัญที่เราเห็นเวลานี้ก็คือเป็นพี่ๆอาสาสมัครปศุสัตว์แล้วก็สัตวแพทย์ที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือนะคะจุดหนึ่งมีรายงานจากตำบลดงหมูอำเภอว่านใหญ่ที่มุกดาหารเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์สัตวแพทย์ มีไม่พอเหมือนกันค่ะก็เลยเกิดอาสาสมัครปศุสัตว์ทำงานในพื้นที่มากว่าสามสิบปีเจอลัมปีสกินรอบนี้ก็เลยเข้าไปชาร์จได้ทันนะคะเราไปตรวจสอบสถานการณ์และการทำงานของอาสาปศุสัตว์ที่นั่นจากรายงานของคุณนพพลช่วยตัวนักข่าวพลเมืองค่ะ
ผมเข้าไปที่แรกผมก็ได้แนะนำแล้วก็ เล่าเรื่องความเป็นมาของโรคตัวนี้มันเกิดขึ้นมา อ่ามันเกิดขึ้นมาจากไสแล้วก็ ที่เฮารักษาเฮารักษารูปแบบใดครับกับลูกแล้วก็รักษาแม่นบ่ครับก็ฮู้อยู่มันเป็นไวรัสไวรัสที่มาจากแมลงจากเดือกจากเดือกงัวมันบอกเดือกตัวแดงๆนะครับเดือกงัวเดือกควายนั่นแหละครับมันมากิน งัวเฮาแล้วมันจะเป็นผื่นผื่นแล้วก็มันจะเป็นห่อเลือดขึ้นมาเลยครับเลือดมันจะเป็นจุก แข็งขึ้นมาเลย ผมว่าเนาะลัมปีสกินในช่วงนี้นะครับก็มีการป้องกันป้องกันแต่พอตะเมเฮากันสุมไฟไล่ยุงเนาะ เฮาไปนอนหน้าเฮาต้องดังก่อกองไฟ สุมไฟไล่ยุงผู้ให้บ่ให้ยุงให้เหลือบ ลิ้นมากัดน้ำหน้าน้ำไห้ แต่ข้อมือนี่ก็ ภาวะหรือว่าการเหตุสั้นก็รู้สึกว่าเป็น คอกงัวคอกควายมันเข้ามาอยู่ใน ชุมชนเบิดครับแต่อยู่ในหน้าแท้ๆมันมันก็ มีหน่อย ครับมีหน่อยก็เลยบ่มีการสุมไฟไล่ยุงกันเท่าที่ควร หรือไฟไฟไล่ยุง หรือไฟต่างๆนี่ก็คือว่ามันก็เกษตรกรกัน บางคนก็มีใส่บางคนก็ยังบ่ใส่นะครับก็คิดว่ายันมันเปลืองนะครับยันสิ้นเปลืองก็ก็มีนะครับผมถ้าเห็นงัวบ่กินอาหารถ้ายืนในแปลงหญ้าไม่ไม่กินหญ้าถ้านอนไม่ไม่ซ้อมเอื้องไม่เคี้ยวเอื้องนี่ก็แสดงว่าผิดปกติละแล้วก็เบิ่งมันดูงัวสังเกตอาการของงัวตลอดเวลามีแต่ยามนอนแล้วก็กลางคืนก็ต้องลุกเข้ามาสังเกตเบิ่งไปละครับ ถ้า คนเฮา ได้ศึกษาศึกษาด้วยความท่องแท้ว่าเออแต่พอแต่แม่เฮาพากันเลี้ยงมากสิเนาะเฮายังเลี้ยงได้ แล้วก็สมัยของมือนี่มันมี ปัจจุบันนี่มันใช้เทคโนโลยีใหม่ๆการใช้ยุคใช้ยารู้สึกว่ามันสะดวกสบาย กาลองเอาตัวอย่างทั้งสองอย่างนี่มาประกอบมาประกอบใส่ ตัวนั่นก็เอามาใส่ตัวแผนปัจจุบันนี่ก็เอามาใส่มาใส่ประกอบกันผมก็ว่ามันจะลดต้นทุนในการที่เลี้ยงสัตว์และก็ยีมีเลี้ยงสัตว์ให้มันมีคุณภาพ สามารถที่ บ่เสี่ยงกับโรคลัมปีสกินหรือว่า ยีพอเป็นทุนเป็นห้อนต่อไปได้นะผมว่านะ
โควิด สิบเก้า ยังไม่ทันหายแต่โรคในวัวควายเข้ามาแทรกแล้วนะคะดังนั้นบ่ายนี้เราคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมคุยกันกับนักวิชาการที่ทำหน้าที่อาสาปศุสัตว์อีกหนึ่งทีมนะคะบรรเทาความเดือดร้อนให้ชาวบ้านในหลายจังหวัดของภาคอีสานค่ะนายสัตวแพทย์ดรธนพลหนองบัวนะคะท่านเป็นอาจารย์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามพี่หมอเสือสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณฟักแฟงครับผม
ค่ะ ค่ะพี่หมอเสือต้องไปรักษาวัวแล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะเป็นยังไงพี่หมอเสือทั้งขอนแก่นมหาสารคามที่ลงพื้นที่ไปประเมินสถานการณ์ลัมปีสกินเบื้องต้นตอนนี้ค่ะยังคุมไม่ได้แต่มีปัจจัยบวกบ้างไหมคะ
อ่าครับผม อ๋อ ครับผมก็ตอนนี้นะครับคือในส่วนของพื้นที่ที่ที่ผู้ผมอยู่ใกล้เคียงก็จะเป็น ขอนแก่นมหาสารคามหรือร้อยเอ็ดอะไรเงี้ยนะครับคือตอนเนี้ยตอนนี้คือถ้าพูดในเรื่องของการติด โรคลัมปี้เนี่ยแทบจะติดกันหมดแล้วครับผมเอ่อแต่ว่าในสถานการณ์ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งที่สอบถามข้อมูลจากพี่ๆน้องๆที่ทำงานเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่อะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คือในเขตจังหวัดจะเริ่มเบาลงครับในเรื่องของการที่ต้องออกรักษาเพราะว่าก่อนหน้านี้คือติดติดกันแบบรุนแรงมากแล้วก็เป็นจำนวนแบบพร้อมๆกันเยอะๆอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงของท้ายของการเกิดโรคก็คืออาการเริ่มเบาลงแล้วนะครับก็จะเหลือในช่วงที่กำลังจะหายกำลังจะเริ่มตกสะเก็ดหรืออะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าโดยภาพรวมก็คือ
อืม ค่ะค่ะ
เบาลงในเรื่องของการ pop up ใหม่ก็คือเกิดขึ้นใหม่แต่ว่าจริงๆคือถ้าพูดเหมือนเหมือนของพี่วัดก็คือมันติดกันไปเกือบหมดแล้วครับผมในเขตพื้นที่ครับผมที่ที่มีการระบาด
ค่ะ วัคซีนยังจำเป็นไหมคะพี่หมอเสือวัคซีนลัมปีสกินเนี่ยค่ะ
ถ้าถ้าตามระเบียบของกรมปศุสัตว์แล้วหรือว่าตามงานวิชาการต่างๆที่ recommend ในการใช้ครับผมวัคซีนยังมีความจำเป็นในเขตพื้นที่ที่ยังระบาดไม่ถึงครับผมก็เพราะว่าตามตาม เพราะว่าในส่วนของแมลงหรือเรื่องต่างๆถ้าเราเรามองเรื่องการกระจายของโรคตัวนี้มันจะค่อยๆขยับขยับขยับไปเรื่อยครับถ้าเป็นในพื้นที่ของที่อยู่ใกล้ๆแต่ว่ามันอาจจะมีการโดดไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ได้เร็วๆเพราะว่านั่นอาจจะมีการเคลื่อนย้ายสัตว์ในก่อนหน้านี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผมที่ที่มักจะเป็นตัวหลักเลยที่ทำให้เกิดการระบาดแบบแพร่กระจายไปไกลครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของการแพร่กระจายใกล้ๆจะเป็นขยับเป็นคล้ายๆเป็นหลักประมาณห้ากิโลสิบกิโลที่อยู่ในรัศมีที่ที่แมงบินไปถึงฮะก็พวกแมงกินเลือดทั้งหลายก็จะบินก็จะเกิดการระบาดไปเรื่อยต่อไปเรื่อยครับในส่วนของการทำวัคซีนยังมีความจำเป็นครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าในเขตพื้นที่ที่ยังระบาดไม่ถึงการทำวัคซีนก็จะช่วยให้นะครับสัตว์ ลดอุบัติการณ์การเกิดโรคได้หรือถ้าติดโรคก็จะเกิดแบบไม่รุนแรงอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะพี่หมอเสือแฟงเหลืออีกหนึ่งนาทีอยากให้พี่หมอเสือพูดถึงมาตรการในการควบคุมที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะวันนี้เหมือนเรายังไม่เห็นท่าทีจากภาครัฐนะคะ
ครับ อ๋อครับผมคือในส่วนของโรคนี้นะครับเนื่องจากเป็นโรคอุบัติใหม่นะครับเกิดจากการติดทางแมลงเป็นหลักเลยนะครับแมลงดูดเลือดเพราะฉะนั้นตัวสำคัญก็คือการควบคุมนะครับควบคุมแมลง นะครับหาวิธียังไงก็ได้ที่จะลดจำนวนแมลงที่จะเข้ามาสู่มากัดวัวในคอกนะครับพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนะครับทำความสะอาดคอกนะครับ การนะครับพ่นยาฆ่าแมลงนะครับหรือแม้กระทั่งการกางมุ้งในพื้นที่ที่ยังระบาดไม่ถึงนะครับสำหรับคอกเล็กๆที่สามารถกางมุ้งได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นมาตรการหลักในการก็คือไม่ไม่ให้เกิดแมลงมานะครับมากัดตัววัวได้บางทีอาจจะมีการใช้ยาฉีดนะครับเป็นยาถ่ายพยาธิที่มันจะมีฤทธิ์ฆ่าฆ่าพยาธิหรือว่าแม้กระทั่งการฆ่าพวกแมลงดูดเลือดต่างๆนะครับหรือแม้การใช้สารเคมีที่หยดหลังอะไรพวกนี้ก็เป็นส่วนช่วยนะครับแต่ว่าหัวใจสำคัญอีกตัวหนึ่งในระยะยาวก็คือในส่วนของวัคซีนก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องนะครับได้ได้รับการฉีดนะครับเพราะว่าก็
ค่ะ อืม อย่างทั่วถึงเหมือนคนเหมือนกัน
ใช่ครับผมก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนี้เท่าที่หน่วยงานภาครัฐที่ผมทราบข่าวก็มีการนำเข้าวัคซีนมาสองล็อตที่เป็นทางการแล้วนะครับก็มีประมาณ หกหมื่น โดสแรกแล้วก็อีก สามแสน ที่กำลังจะเข้ามาน่าจะเข้าเข้ามาแล้วครับกำลังอยู่ในช่วงของการกระจายครับก็น่าจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้อีกในระดับหนึ่งครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณพี่หมอเสือนะคะ แล้วก็ขอให้วัคซีนไปถึงเกษตรกรไปถึงมือพี่หมอเสือจะได้ไปฉีดให้พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านด้วยนะคะ คุณเจษฎาคุณวิสาคะจะเห็นว่าสถานการณ์ตรงนี้ยังน่ากังวลนะคะ มันมีปัจจัยบวกแต่บวกไม่จริงอะค่ะ บวกที่ว่าคือมันติดไปหมดแล้ว
ครับ
มันไม่เกิดการระบาดใหม่ก็จริงแต่มันติดไปหมดแล้วไอ้ที่ติดหมดยังไม่ถูกเยียวยาช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ
อ่า
เป็นประเด็นสำคัญที่อาจจะต้องคุยกันเพิ่ม
ครับ
เพราะว่ามีเสียงกระซิบมานะ บอกว่าหลายจุดแผงค้าเนื้อบางจุดเนี่ยค่ะ
อืม
ผู้บริโภคกังวลใจ แม้ว่าเราจะย้ำกันว่าลัมปีสกินไม่ติดมาถึงคน
ครับ
แต่ว่าคนกังวลใจไม่ซื้อค่ะ ก็กระทบไปถึงเกษตรกรเขาด้วยค่ะ
อ่า อ๋อตอนนี้ปัญหาหลายด้านเลยนะฮะต้องช่วยกันหนักหน่อยนะครับขอบคุณครับคุณวิภาพรครับ